ทำเอาแฟนๆ หลายๆ คนตกใจไปด้วยเลยนะครับ หลังจากทราบข่าวว่านักร้องและพิธีกรอย่างตั้มวราวุธหรือตั้มเดอะสตาร์เก้าประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ชนต้องนอน ICU โดยทางเพจวันบันเทิงได้แจ้งข่าวตั้มวราวุธประสบอุบัติเหตุในครั้งนี้ ซึ่งได้เล่ารายละเอียดไว้ว่าส่งกำลังใจให้ตั้มวราวุธประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ชนบาดเจ็บปากฉีกจมูกหักตอนนี้ยังนอนห้อง ICU ส่งกำลังใจให้ตั้มวราวุธที่ประสบอุบัติเหตุขณะขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเมื่อคืนวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ สี่ทุ่มครึ่งบริเวณถนนกรุงเทพกรีฑา สามสิบสอง โดยตั้มได้รับบาดเจ็บปากฉีกถึงจมูกจมูกหักเบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาลต้องรักษาห้อง ICU ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับซึ่งจากคำบอกเล่าของคนใกล้ชิดเปิดเผยว่าตั้มขับรถมาทางตรงและถูกมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งปาดหน้าจนรถชนกันซึ่งได้รับบาดเจ็บทั้งคู่ทั้งนี้ตั้มปากฉีกถึงจมูกจมูกหักตอนนี้ได้รับการรักษาตัวอย่างปลอดภัยแพทย์เย็บแผลที่ปากเรียบร้อยส่วนจมูกที่หักแพทย์ได้รักษาให้เข้าที่แล้วแต่ตั้มยังต้องอยู่ห้อง ICU ต่อไปนะครับด้านคู่กรณีขาหักตอนนี้ทั้งคู่ยังไม่ได้คุยกันแต่ฝั่งตั้มมีคนใกล้ชิดได้ไปแจ้งความไว้ที่สน.ประเวศแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าต้องไปหาหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดมายืนยันซึ่งคลิปวงจรปิดต้องประสานไปทางสำนักงานเขตพระโขนงหรือเขตบึงกุ่มอีกทีหากใครมีคลิปหน้ารถจากเหตุการณ์นี้แถวบริเวณซอยกรุงเทพกรีฑา สามสิบสอง สามารถติดต่อกลับมาได้ที่เพจช่องวันหรือ Direct ไอ จี ไปบอกตั้มหรือติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ผู้จัดการส่วนตัวตั้มหน้า ไอ จี ทั้งนี้ตั้มยืนยันว่าถ้ามีหลักฐานจากคลิปแล้วปรากฏว่าฝั่งตัวเองเป็นคนผิดก็ยอมรับไม่ได้คิดปฏิเสธเลยหรือถ้าคู่กรณีเป็นคนผิดก็แค่เคลียร์กัน